ตอนนี้คุณกำลังฟังเรื่องราวจาก YouTube อยากอวด Channel
อยากรู้เบื้องหลังและแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ของ Stranger things หนึ่ง ของโลกกลับด้านและตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ใน Back กาว กาว วันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา รับฟังผ่าน YouTube อยากอวด Channel Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรม ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ศุกร์นี้เวลา สิบสี่นาฬิกา รับชมรับฟังผ่านแพลตฟอร์ม YouTube อยากอวด Channel รายการ Back กาว กาว เป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเนื้อหาเบื้องลึกเบื้องหลัง ดนตรี ภาพยนตร์ และวัฒนธรรม วันนี้ผมและเฟิร์สจะมาพูดถึงเบื้องหลังและแรงบันดาลใจ ยุค แปดสิบ ของซีรีส์ Stranger Things ซีซั่นหนึ่ง โลกกลับด้าน และตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ ถ้าทุกคนเคยดู Stranger Things ซีซั่นหนึ่ง ซีรีส์เรื่องนี้เกิดจากความตั้งใจของสองพี่น้องผู้สร้าง ที่อยากพาคนดูย้อนกลับไปยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยุคที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณการผจญภัยของเด็กๆ กลิ่นอายไซไฟลึกลับ และเพลง synthwave หรือเสียงดนตรีด้วยสัญญาณไฟฟ้า แทนการใช้สายผสม beat แบบอิเล็กทรอนิกส์ยุค แปดสิบ ทำให้ได้อารมณ์ย้อนยุค สุดเท่ได้ยินแค่ไม่กี่วิก็รู้เลยว่า แปดสิบ แน่นอน ในตอนนี้เราจะชวนคุณสำรวจว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของ Stranger Things ซีซั่นหนึ่ง แล้วทำไมถึงกลายเป็นซีรีส์ที่ทำให้ทั้งโลกติดซีรีส์จนหยุดดูไม่ได้ครับ หนึ่งในแกนสำคัญของ Stranger Things คือ กลุ่มเด็กผจญภัย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง Stand By Me เป็นเรื่องราวเด็กๆที่ออกผจญภัยด้วยกัน และเน้นมิตรภาพและการเติบโตของยุค แปดสิบ Stranger Things ก็มีเด็กกลุ่มเดียวกัน อย่างดัสติน ไมค์ ลูคัส ออกตามหาเพื่อนและเผชิญอันตราย ซึ่งเป็นโครงเรื่องเดียวกับวัยรุ่นวัยรุ่นใน Stand By Me เราจะเห็นได้ว่าในหนังมีฉากปั่นจักรยานตอนกลางคืน ใช้สมุด ดี แอนด์ ดี ในการตีความเหตุการณ์ลึกลับ จับกลุ่มมาเล่นเกมกระดานกลิ่นอายแบบนี้แหละทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งครับ
ต่อมาอยากรู้เกี่ยวกับการคัดนักแสดง เป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นแต่ละคนมีแต่คนน่าสนใจทั้งนั้นเลย
เริ่มแรกเลยอย่างพี่น้องดัฟเฟอร์ผู้สร้าง Stranger Things ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนรู้ไหมว่าการคัดเลือกนักแสดงของ Stranger Things ไม่ได้ง่ายเลยครับ เบื้องหลังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่มากกว่าที่เราคิด โจทย์ใหญ่เลยก็คือต้องหาเด็กที่เล่นเก่งจริงและเป็นธรรมชาติ ทีมงานจึงคัดเด็กมาออดิชั่นกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จากทั่วประเทศโดยเฉพาะบทไมค์ดัสตินลูคัส ซึ่งต้องการนักแสดงที่เล่นเก่งพอจะรับบทเรื่องสำคัญได้ แต่ยังต้องมีความเป็นเด็ก บทสัมภาษณ์จากผู้สร้างผ่านสื่อบันเทิงอย่าง The Hollywood Report ได้บอกไว้ว่าฟินออดิชั่นเป็นบทไมค์ครับ ผ่านวิดีโอที่เขาอัดในขณะกำลังป่วยนอนอยู่บนเตียง แต่การแสดงของเขากลับสมจริงและเป็นธรรมชาติมาก
อีกคนที่น่าทึ่งนะครับ เห็นบอกว่าไกตินมีภาวะทางการแพทย์ที่ชื่อว่า คีโตแดเนียล ดิพลาเซีย ซึ่งทำให้ฟันขึ้นช้ากว่าเด็กทั่วไป แต่แทนที่จะเป็นอุปสรรค สิ่งนี้กลับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขาโดดเด่น
ใช่ครับ กายตินเขามีสิ่งที่พิเศษกว่าคนปกติ ซึ่งทำให้เขามีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวครับ ส่วนคาเลบออดิชั่นเป็นลูคัส คาเลบเล่นละครเวทีบรอดเวย์มาก่อนครับ ทำให้เขาบริหารน้ำเสียงและแสดงได้ดี พอเขาเข้ามาทำให้ลูคัสดูเป็นเด็กที่กล้าแต่ไม่ก้าวร้าว มีอารมณ์ดุดันพอจะเถียงกับไมค์ได้ โนอาห์ออดิชั่นเป็นวิลครับ แม้วิลจะหายตัวไปทั้งเรื่อง แต่โนอาห์ต้องรับผิดชอบฉากอารมณ์หนักๆ เช่น การร้องไห้ การหวาดกลัว และความเจ็บปวด โนอาห์เคยพากย์เสียงในหนังมาก่อนครับ ทำให้เขารู้สึกรู้และวิรู้วิธีการถ่ายทอดอารมณ์ด้วยน้ำเสียงและแววตา เขาได้รับบทเพราะทีมงานเชื่อว่าเด็กคนนี้ร้องไห้บีบหัวใจที่สุดครับ
มาถึงคนสุดท้ายที่ผมไปเห็นมานะครับ คือบท อีเลฟเว่น เป็นบทที่ยากมากเพราะทีมงานต้องการเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ที่สามารถสื่ออารมณ์ด้วยแววตาได้ เพราะต้องพูดน้อยมาก มิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ เข้าออดิชั่นแบบหัวโล้น เพราะเธอเพิ่งตัดผมไป และเล่นฉากเศร้าได้ดีมากจนทีมงานอึ้ง พอถึงรอบสุดท้าย ทีมงานให้เธอลองเล่นฉากพลังจิต เธอทำได้ดีแบบทุกคนเรียกว่านี่แหละคือ อีเลฟเว่น ในเวลาต่อมาชาวเน็ตยกให้เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงเด็กที่ดีที่สุดของยุค เด็กทุกคนไม่ใช่แค่แสดงดีแต่สามารถเข้ากันได้จริง ในบ้านที่เก็บตัวนักแสดงทีมงานจัดกิจกรรมให้พวกเขาเล่นด้วยกัน กินด้วยกัน และซ้อมด้วยกันหลายสัปดาห์ เพื่อให้เวลาถ่ายทำออกมาดีที่สุด เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเซอร์ไพรส์คนดูเลยนะครับ
ใช่เลยครับ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครเอกของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย การที่เขาจะหานักแสดงที่มีความเป็นมืออาชีพและอายุเท่านี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยครับ
Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรม ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากรู้เบื้องหลังและแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ของ Stranger things หนึ่ง ของโลกกลับด้านและตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ใน Back กาว กาว วันศุกร์เวลา สิบสี่ นาฬิกา รับฟังผ่าน YouTube อยากอวด Channel Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เมื่อพูดถึง Stranger things สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจำได้เลยขึ้นใจคือว่าโลกกลับด้าน เดี๋ยวเราจะให้เฟิร์สพาทุกคนไปเจาะลึกกับโลกกลับด้านกันครับ
โลกกลับด้านเป็นพื้นที่ลึกลับเต็มไปด้วยเส้นใยประหลาดครับ และบรรยากาศเย็นเยือก และปีศาจที่เฝ้าคอยซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่รู้ไหมว่าโลกกลับด้านไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบสุ่มๆครับ เบื้องหลังมีแนวคิดวิทยาศาสตร์และความเชื่อยุค แปดสิบ ผสมกันอยู่แน่นมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ไอเดียแรกเริ่ม จนถึงการสร้างเป็นโลกกลับด้านเรื่องนี้ครับ ตอนเริ่มผู้กำกับอยากสร้างซีรีส์ไซไฟลึกลับที่ตั้งอยู่ในเมืองธรรมดาธรรมดา แต่ซ่อนอะไรผิดปกติไว้ใต้ผิว ไอเดียนี้เป็นรากฐานของโลกกลับด้าน ตัวอย่างฉากโลกกลับด้านจะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างวิลที่หายตัวไปในตอนที่หนึ่ง ที่ชื่อตอนว่าการหายตัวไปของวิลไบเออร์ วิลถูกจับไปในโลกกลับด้านที่มีบ้านถนนเหมือนกัน แต่เต็มไปด้วยรากไม้ปีศาจและท้องฟ้าสีแดงที่เงียบสนิท ที่เรียกว่าโลกกลับด้านก็คือสิ่งก่อสร้างหลายอย่างยังเหมือนเดิม เพียงแต่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปและไม่มีผู้คนอยู่เลยครับ
Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากรู้เบื้องหลังและแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ของ Stranger things หนึ่ง ของโลกกลับด้านและตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ใน Back กาว กาว วันศุกร์เวลา สิบสี่ นาฬิกา รับฟังผ่าน YouTube อยากอวด Channel Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เวลาพูดถึง Stranger things ซีซั่นหนึ่ง หลายคนอาจคิดว่าเมืองฮอสกินเป็นเมืองจริงในอเมริกาที่มีบรรยากาศย้อนยุคแบบปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ที่จริงแล้ว มีจริงอย่างในซีรีส์ไหม เดี๋ยวเราทั้งคู่จะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องหลังของเหตุการณ์ต่างๆกันครับ
ความจริงแล้วเบื้องหลังสถานที่ถ่ายทำของเรื่องนี้น่าสนใจยิ่งกว่า เพราะทุกสถานที่ที่เห็นในซีรีส์ทั้ง แปด ตอน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน บ้านเด็กๆ ป่า สถานีตำรวจ ล้วนถูกเลือกมาอย่างตั้งใจ เพื่อให้เรารู้สึกว่านี่คือเมืองเล็กๆ อันเงียบสงบ ซ่อนความลับอันดำมืดอยู่ใต้ผิวของมันครับ ในซีรีส์เมืองฮอว์กินตั้งอยู่ในรัฐอินเดียนาครับ แต่ในความเป็นจริงส่วนใหญ่ถ่ายทำในรัฐจอร์เจีย ทางตอนใต้ของอเมริกา ทีมงานเลือกที่นี่เพราะมีเมืองเล็กๆ และบรรยากาศเงียบเรียบง่ายคล้ายยุค แปดสิบ ฉากบ้านของแต่ละคนอย่างไมค์ ดัสติน ลูคัส จากตอนที่หนึ่ง การหายตัวไปของบิลไบเออร์ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างสงบไปหากันง่ายอยู่ไม่ไกลกัน แต่ระหว่างทางกลับจะค่อนข้างเปลี่ยว รู้เลยว่าอยู่นอกเมืองครับ อย่างฉากโรงเรียนที่ฮอว์กิน ที่นี่ในตอนที่สองชื่อตอนว่าคนประหลาดบนถนนเมเปิล โรงเรียนที่ปิดไปแล้วทำให้ทีมงานสามารถควบคุมพื้นที่ได้ง่าย ทีมงานดัดแปลงห้องเรียน โรงยิม และโถงทางเดิน ให้ดูเก่าแบบยุคโรงเรียน แปดสิบ รวมถึงติดแสงไฟนีออน เพื่อให้ได้บรรยากาศลึกลับ เห็นได้ว่าเด็กๆจะมีตู้ล็อกเกอร์เป็นของตัวเอง สี แสง เสียง ในห้องเรียนจะมีความคลาสสิกแบบยุค แปดสิบ จริงๆครับ
เห็นสื่อบอกว่าป่าที่อยู่ใกล้บ้านไมค์ถ่ายในป่าจริง แต่ต้องจัดฉากหนักมาก เอากิ่งไม้มาวางเพิ่ม โรยใบไม้เพื่อให้ดูเหมือนช่วงฤดูใบไม้ร่วง ใช้ควันเทียมเพื่อเพิ่มความลึกลับ เปลี่ยนป้ายและสิ่งแวดล้อมให้เหมือนยุค แปดสิบ สังเกตได้ว่าสีใบไม้ต่างๆ ในฉากที่เพื่อนๆตามหาวิวที่หายตัวไปในป่าตอนที่ห้า ชื่อตอนว่าหมัดและนักกายกรรม เป็นป่ารกใบไม้หนา เด็กๆตัวเล็กอย่างวิวล้มไปจมลงไปในใบไม้อย่างแน่นอน และสถานีตำรวจในเมืองฮอฟกิน ตอนที่หนึ่ง อาคารนี้อาจดูเรียบง่าย ลักษณะเป็นสำนักงานท้องถิ่นแบบอเมริกายุคเก่า และนำพ็อปยุค แปดสิบ อย่างโทรศัพท์สาย เครื่องพิมพ์ดีดเข้ามาจัดใหม่ ก็จะได้บรรยากาศสมจริงทันที ไม่ว่าจะเป็นคอมที่สถานีตำรวจ และเห็นได้ว่าฉากที่ตำรวจจิมฮอปเปอร์ ที่สถาสถานีตำรวจยังเป็นคอมจอหนาอย่างยุคเก่า โทรศัพท์บ้านที่เป็นแบบสาย ตอนแม่วิวโทรมาในสถานี และการหายตัวไปของวิลไบเออร์
ทุกอย่างดูสมจริงไปหมดเลยครับ มาถึงห้องแลบในตอนที่สาม ชื่อตอนว่า Holly Jolly แลบของรัฐบาลที่ดูเก่าและเงียบจนไม่ต้องปรับอะไรเยอะ ทีมงานเพียงแค่เพิ่มแสงสีเขียวและแสงน้ำเงินที่มีลักษณะเย็นๆและติดประตูเหล็กเพื่อให้ดูเป็นสสถานีวิจัยลับของ ซี ไอ เอ แบบยุคสงครามเย็น ความน่ากลัวของ location นี้คือมาจากแลบจริงที่ไม่ต้องที่ไม่ทำการแล้ว เห็นได้ว่า L หรือ Eleven หนีมาจากห้องแลบนี้ ที่ตกแต่งไปเหมือนศูนย์เด็กเล็ก มีเตียง ห้องของเล่น ห้องทดลอง มีป้ายติด ที่ดูเก่าเหมือนจริง บอกเลยว่าเหมือนจนขนลุกครับ
Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากรู้เบื้องหลังและแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ของ Stranger things หนึ่ง ของโลกกลับด้านและตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ใน Back กาว กาว วันศุกร์เวลา สิบสี่ นาฬิกา รับฟังผ่าน YouTube อยากอวด Channel Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
มาถึงขนาดนี้แล้วทุกคนน่าจะอยากรู้ว่ามีผลกระทบต่อโลกโลกจริงอย่างไรบ้าง และความเชื่อต่อโลกกลับด้านมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันครับ
ถ้าโลกกลับด้านมีจริงจะส่งผลกระทบต่อโลกจริงยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยเราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ ก่อนอื่นเลยเราต้องย้ำว่าเป็นแค่ทางทฤษฎีนะครับ โลกกลับด้านจะเกิดขึ้นได้ประกอบด้วย มิติขนาน ช่องทางเชื่อม พลังงานผิดปกติ ชีวภาพต่างระบบ กฎฟิสิกส์เฉพาะ หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไร เราจะเปรียบเทียบง่ายๆได้เลยว่า เราสร้างโลกอีกใบที่กฎมันเขียนด้วยคณิตศาสตร์คนละเล่ม แล้วมีประตูที่ทำให้สองโลกซ้อนทับกัน ชั่วขณะ ทำให้ไฟฟ้าแม่เหล็กเวลาความร้อนปั่นป่วน และทำให้เกิดรูรั่วมิติหรือตามทฤษฎีไอน์สไตน์เรียกว่ารูหนอนครับ ซึ่งในทางปัจจุบันก็มีนักวิทยาศาสตร์ทดลองอยู่แต่ยังไม่สามารถทำได้ เพราะพลังงานยังไม่สูงมากพอที่จะก่อให้เกิดสิ่งนี้ได้ครับ
ต่อมาเราจะพูดถึงความเชื่อของผู้คนบนโลกต่อโลกกลับด้าน โลกกลับด้านมักถูกมองว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่ถูกซ้อนทับอยู่ในโลกของเรา เป็นพื้นที่ที่มีพลังงานหรือกฎความจริงที่แตกต่างกันออกไป เหมือนเป็นโลกเงา หรือภาพสะท้อนที่อยู่ใกล้มาก แต่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า บางวัฒนธรรมเรียกว่าโลกวิญญาณ บ้างเรียกว่าภพภูมิ มิติผี หรือเมืองบาดาล เป็นเพียงแค่พื้นที่พลังงานต่ำที่ไม่เหมาะสมสำหรับมนุษย์ปกติ เข้าใจว่ามันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถไปได้ตามใจ แต่เป็นเขตแดนที่ต้องอาศัย การพิเศษถึงจะเข้าไปสัมผัสได้ เช่นจุดพลังงานบางแห่ง หรือช่วงเวลาที่พลังงานของมนุษย์อ่อนไหวหรือสั่นไหว เช่น ความเศร้าอย่างรุนแรง ความกลัวสุดขั้ว หรือความสูญเสียที่ทำให้จิตใจเปิดช่องว่างระหว่างโลกที่มองไม่เห็น บอกเลยว่าเรื่องราวทั้งน่าสนใจมากครับในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางไปกับซีรีส์ Stranger Things แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการ Back กาว กาว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Back กาว กาว เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเพลง ภาพยนตร์ และวัฒนธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ตอนนี้คุณกำลังฟังเรื่องราวจาก YouTube อยากอวด channel
อยากรู้เบื้องหลังและแรงบันดาลใจจากยุค แปดสิบ ของ Stranger things หนึ่ง ของโลกกลับด้านและตัวละครที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ใน Back กาว กาว วันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา รับฟังผ่าน YouTube อยากอวด Channel